สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พอดีอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าแล้วครับ วิถีบ่าวไทบ้าน วิถีชาวไร่ชาวนาชาวสวน ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ มาอยู่ทุ่งอยู่ท่า กินข้าว หาแนวอยู่แนวกินมาเฮ็ดเมนูกินแซ่บๆ หรือว่าเฮาซื้อมากินอยู่ทุ่งนาก็แซ่บคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิมีแจ้งข่าวมาบอก ข่าวผม เรื่องของผมเองแหละครับ ที่มีคนขโมยเอารูป แฮ็กรูป อันนี้ผมไปอยู่ในกลุ่มดังๆ กลุ่มหยัง กลุ่มคลับเฮาส์ แล้วก็หยังอีก เฟซบุ๊กพร้อมครับ เอารูปโปรไฟล์ รูปประจำช่องยูทูบผมไปเฮ็ด ที่เฮ็ดบ่ดีกับเฮ็ดให้ผมเสียหายนะ ผมเลยสิแจ้ง แต่ว่าอย่า เพราะว่ามันบ่แม่นตัวผมแน่นอนครับ แต่ว่าเขาเอารูปหน้าผมไปนะครับ นี่ครับ ผมมีข้าวปุ้น โอ้ ข้าวปุ้นคลุกใส่กัน ซั่วข้าวปุ้นนะครับ หรือว่าตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น หรือว่าข้าวปุ้นกับ โอ้ โทษครับ โทษหลายๆ อันนี้เป็นหนังงัว หรือว่าอีหยังนะครับ ผมนึ่งใส่กับหอย อันนี้หอยผมนึ่งเอาเลยครับ นึกในรสชาติคือกัน หอยนึ่งกับนี่ครับ เมนูง่ายๆ เดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวบอก นี่เลยครับ มันเป็นแบบนี้นะครับเด้อ นี่ รูอะไรเนี่ย นี่ครับ ชื่อรูว่ามีนะรอดอดอนี่นะ รอดอับมาแซะอหย่างเนี่ย นี่ครับ อันนี้เพิ่นเอารูปผมเข้าไปนะครับ เข้าไปเป็นโปรไฟล์ของทางเฟซบุ๊กครับ อันนี้เป็นรูปช่องยูทูบผมนะครับนี่ มันก็สิมีอีกรูปหนึ่ง เอ้ย บ่แม่น นี่ครับ เพิ่นไปคอมเมนต์อีหยังอีกนี่ ตั้งแต่อีหยังนี่ อันนี้ก็บ่แม่นผมเองเด้อครับ บ่แม่นตัวตนผมนะครับ เขาเจ้าเอารูปผมไปเฮ็ด ไปพิมพ์ไปนี่ครับ อันนี้แฮงคักครับผม ไปอยู่ในไอ้หยังเกาะ ยุคลุงตู่โปรแม็กอิหยังเลยครับ คลับเฮาส์นี่ นี่ครับ ที่ว่าไปเว้าให้คนอีสานอิหยังแล้ว ผมก็เลยมาแก้ข่าวนะครับ บ่แม่นตัวของผมเลย เขาเจ้าอิหยังเพิ่นไปชื่ออิหยังอดัมอิหยังนี่ครับ นี่กลุ่มคลับเฮาส์อิหยังนี่ มีรูปหน้าผม ทั้งที่ผมบ่รู้จักฮอดกลุ่มเลย ผมเพิ่งรู้ซื่อเลยครับนี่ ผมก็เลยบอกว่าบางทีเพียเจ้าไปอิหยังโทร หรือว่าเอารูปผม เพียงหน้าผมรูปจั่งซี้ไปโทรไปหาไปกวนไปอิหยังจั่ง บางทีต้องยินเสียงผมซะก่อนนะครับเด้อ จั่งเว้า จั่งได้ยินเสียงผมตามที่ผมเว้าอยู่นี่ครับ เพราะว่าจั่งแม่นตัวตนผมแท้นะครับ อันนี้ถ้าเขาเจ้าบ่ได้ยินเสียงหรือว่ามีแต่ข้อความไปซื่อนี่ อย่าไปเชื่อเด้อครับเด้อ อย่าไปหลงเชื่อครับผม ผมเลย อันนี้แม่ไปอยู่ในกลุ่มคลับเฮาส์ได้จั่งใด ผมก็บ่รู้จักฮอดชื่อกลุ่มครับผม นี่อันนี้ก็ยังมี FC ครับผมเพิ่นส่งมาบอกว่ามัน บ่แม่นบ่าวพันธุ์แน่นอนครับผม แล้วรูปเนี่ยแม่นอยู่แต่ว่าเขาเจ้าเอารูปผมไป นะครับมีหลาย มาหลายคัก นี่แหละผมก็บอกไว้ว่าจะไปหลงเชื่อนะครับเด้อพี่ครับก็อย่าเอาแอบอ้างหน้าผมไปขอไป เว้าง่ายๆคือว่าไปยืมตังค์หรือว่าอิหยังก็สร้างทุกกรณีนะครับห้ามเชื่อ เพราะว่าผมบ่เคยไปขอแบบนั้นอยู่แล้วครับผมนะครับผมก็บอกไว้ นี่ครับโอ้ยอยู่ซื่อก็เป็น ได้เป็นโทษอยู่ซื่อสิได้เป็นรายการโหนกระแสบ่ได้ครับ <laughs> บ่ไหวได้บ่จักรู้เรื่องอิหยังนำครับมีคนแอบอ้างเอารูปผมไปเนาะโอ้ย ก็แย่อยู่แบบนี้ครับผม สวัสดีครับ อ่ะกินข้าว ผมก็ดีอยู่ครับผมก็บ่ฮู้จักเด้มีแต่ FC ส่งรูปมาให้ผมเบิ่งครับเพิ่น เพิ่งรู้คือกันเอาผมไปอยู่ในกลุ่มอันนั้นได้จั่งใดวะ โอ้ย มันก็บ่โอเคแล้วมันเป็นแบบนี้ให้ลุกดิกจะติงไหมล่ะ นั่งลงแม่นั่งลงแม่จะติง โอ้ย โทรศัพท์ก็จะตกอ่ะ นี่แหละครับอย่าไปหลงเชื่อ ครับ แต่มั่นใจโทรต้อง โทรมาหาผมดีกว่าได้ยินเสียงผมเว้าจังว่าจัง อันนี้จะไป แค่ข้อความแค่นั้นอย่าไปหลงเชื่อเลยครับเด้อ ผมว่ามันสิมีคน เอาหน้าผมไปแอบอ้างหลายอยู่นี่ อยู่ซื่อนี่เขาไปอยู่ในกลุ่มอันนั้นเขาว่านี่แม่โอ้ย วาย อยากให้บอกให้เพิ่นเซาเฮ็ดอยู่ดอก อย่าไป มันไม่อันนี้หรอก ผมก็บ่รู้อีหยังเนาะมีแต่พอดี FC ครับส่งรูปมาให้ผมเอ้าไอ้บ่าวรูปเจ้าคือไปอยู่ในกลุ่มมันได้ว่าซั่น อ้าว ก็งงเลยสิเนี่ย นึ่งเอาครับผมหอยนึ่งเอา หอยสลีน นึ่ง อยู่บ้านครับผมดึงมาแต่อยู่บ้านตำหุ่งกับมาเอามาแต่บ้านแหละครับ แต่ว่าอย่ามากินอยู่ตรงหน้า ลมกับ ลม แห้งเล็กน้อยครับเริ่มเข้าฤดูหนาวแต่หมู่บ้าน เขาก็จะสิลมแน่นว่านะครับ กับเบิ่งแย่งดูแล สุขภาพเจ้าของนะครับเด้อทุกคนนะครับ ว่าสิจัดหัวงัว หน้าบาวเลยเดียจักมือครับจะว่าเอิ้นทีมงาน ขุดมันทีมงานแขววังทีมงานอย่างเงี้ย ไปร่วมตัวกันแล้วร้องขึ้นบ้านใหม่เพิ่น เทียงหน้าใหม่ บริษัทตั้งบางเก่งโอ้ ลืมบอกครับมีคนถามมาอายุคุณแม่กี่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปถามให้แล้วครับ เพราะพอดีผมฝันเห็นคุณแม่เพิ่นแต่หมู่บ้าน คืนบ้านครับก็เลยไปบอกบ่าวเด็กๆหมู่บ้านครับ ฝันเห็นคุณแม่เพิ่นก็อยู่เถียงนาละแล้วหน้าเพิ่นล่ะครับ ในความฝันผมว่า สงสัยเพิ่นสิ เป็นห่วง บ่าวสงกรานต์แล้วครับยังบ่ไปไส ไป อยากลมแรงหน่อยนะครับ ลมหลายจนกับหุ่งแห้งครับผม มื้อแรกก็ ผมจะไป สีเขานวดเขาซอยเซฟใส่ครับ เลิกงานผมก็จะออกไป ขนเขาซอยเพิ่นพร้อม อย่างวะ หนังงัวเลยครับ แนวมักเลยครับ หอยเชอรี่ ตำบักหุ่งข้าวปุ้น นี่แหละ เมนูแซ่บของผม แซ่บหลายเด้อแน่นอนครับผม ตำบักหุ่งขึ้นหัวหอย ข้าวปุ้นก็ได้การแล้ว เริ่มหลงเชื่อครับผม ฝาก FC ท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม คันเพียงรูปผมให้เบิ่ง อย่าไปเชื่อนะครับ บ่แม่นผมแน่นอนครับ ผมบ่ไปเป็นคนแบบนั้นหรอก เรื่องคนบ่หวังดีนะครับ ไปเฮ็ด เอารูปผมไปซั่น ก็มีคนบอกไว้ครับ ไปแจ้งความไว้ครับ แซ่บเกินครับ รายการนี้ โอ้ย แกะเทื่อเดียวกันครับ ซดเอาบัดทีนี้ แต่เก่าบ่มีฮอดกินเด้อครับ นกปากห่างมากินหอยอันนี้ ซุมื้อกำลังแพร่ครับ เพราะว่านกปากห่างยังบ่มา ยังบ่หนีหนาวจากเมืองหยังก็ไซบีเรียบ่ หยังเขาเอิ้น นกปากห่างตัวใหญ่มันมักกินหอยครับ ช่วงหนึ่งมันหอยดับแนวเบิดเนี่ย ผมจึงได้ไปหาหอยเชอรี่มาไว้หนองเนาะ มาปล่อยไว้ในหนองครับ มันพอได้กิน แต่กินยากอย่างเดียวคือต้องเอาตาออกครับ อ้าว ได้การแล้วครับ เต็มคันนี้เลย หนังหยาบๆเนาะครับ รวมๆเด้อ หอยรวมๆ เหนียวนุ่มครับผม แซ่บหลายเด้อครับผม นี่ครับบอลเขาลงแล้วครับที่นี่เขาล่มแล้วล่มมัน ห่วงมันเต็มต้นมันก็บ่แข็งแรงแล้วครับ ลมแห้งลมแห้งบัดที่นี่มันก็ล่มเบิดแล้วเขา นี่แหละครับ หาซุ่ม โอ้ ตุ่มสิ่งเลยคือใส่ ใหญ่ไปแล้วมันทันได้เตือน เขาไผ่กระล่มครับดีอยู่ไข่อยู่น้ำพอดีอยู่ครับปีนี้ บ่ท่วมแล้วก็น้ำ ได้เป่งออกครับ ถึงฝนจะมาหลาก็ได้ก็โอเคอยู่ ครับผม พบพ้อกันมาอีกต่อไปครับเดี๋ยวตอนแรกก็จะไปซอยเสียบ ขนเข่าโฮมเข่าสีเข่าแล้วครับนวดเข่า ถึงฤดูอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ ครับรูปมันกับ อย่าไปหลงเสือคักหลายเด้อครับเด้อ พอไหมครับสวัสดีครับ